ตอนนี้เราก็มาถึงวัดผาตากเสื้อครับผม ชมวิวก่อน
อนุโมทนาสาธุอันนี้รุ่นพิเศษ ร้อยห้าสิบบาทได้เลย รุ่นพิเศษเป็นหลวงพ่อสมบัติครับ อนุโมทนาสาธุ รับ
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับผม
อนุโมทนาสาธุ ร่วมบุญรับพระเจดีย์ได้เลย ถ้าหลวงพ่อสมบัติ
โอ้
สาธุ เดินทางมาจากไกล ก็เรียกว่าร่วมทำบุญแล้วก็ตั้งจิต ตั้งบุญกุศล บุญกุศลที่ทำไป
<laughs> อ่าไม่เหมือนหรอ
อนุโมทนาสาธุ ก็เดินทางมาจากไกล ก็เรียกว่า ร่วมทำบุญแล้วก็ตั้งจิต ตั้งบุญกุศล บุญกุศลที่ทำไป
ที่เดิมไหม
เดิมเหรอ
มันมีเจ้า
โอ้ดังดี เขาถ่ายแล้ว เออ โอ้
นั่งคู่นะครับรอก่อนนะครับ รอที่ลงมาได้ครับพร้อมครับนั่งรอก่อน พร้อมนะครับขบวนเสร็จแล้วรอที่ร่มก่อนนะครับ
ถึงแล้วผาตากเสื้อ
นะครับ เข้าขาเข้าคิวก่อนครับ
ชมวิวสองฝั่งไทยลาวครับผม
เชิญครับรอที่รอเลยครับเชิญเชิญ หรือการจุดจุดนะครับท่านครับ
สวยงามมาก
รองเท้าส่วนตัวไว้ที่นี่ ขอบคุณรองเท้านะครับรองเท้าที่จะใส่ลงมา เป็นรองเท้านะครับ นะครับ ไหลลงรอนะครับ ย้ายให้ นะ
Sky Walk Nong Khai
บนซ้ายลงมาเลยนะครับ เชิญครับสี่ เท่าไหร่ครับ สอง บัตรชนกำแพงไว้นะครับรองเท้าครับ เท่าไหร่
Sky Walk Nong Khai
ไม่ไม่ฝั่งไม่ใช่มันเป็นคนไทยนะ
ลงชื่อแล้วยิ่ง
แถวนะครับรอนะครับรอคิวนะครับ ต่อแถวต่อคิวนะครับ
ลงแล้วบ่ล่ะ
เดี๋ยวแรกครับมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับ เชิญครับหกครับ เชิญครับ ตัวเล็กลูกเราจะใส่ไหมครับ ก่อนนะครับน้ำไม่เย็นไม่หล่นใส่กระจกแตกนะครับกระจกร้อนนะครับใส่ไว้ก่อนน้ำแข็งครับ วางไว้ก่อนลงมาค่อย เดี๋ยวนะครับ เดินวนซ้ายลงมาเลยนะครับเสร็จแล้ว
โอ้ คนเยอะเลยประชากร ประชากรเยอะ
หกคู่แล้วนะครับ
ประชากรเยอะ อืม
เด็กก็ใส่
อ่ะเจออีกแล้ว
เพราะว่ามันร้อนเชิญครับเปลี่ยนครับเชิญครับ
นี่ไง นี่ไงก็กระจกนี่ไง
รีบเดินครับร้อนนะครับ เท่าไหร่ครับชุดต่อไป มีกี่คนครับ สองเชิญนะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอดชนกำแพงเลยนะครับ
เอายังเอายัง
ถอดชนกำแพงไว้เลยสองเชิญรองเท้าถอดด้วยนะครับถอดข้างนอกนะครับ
หนึ่งสอง
ถอดข้างล่างนะครับอย่าใส่ขึ้นไปข้างบน นักท่องเที่ยวอย่าหลงใส่ขึ้นไป น้ำกับลมฝากก่อนนะครับ เท่าไหร่ครับ สองสองเชิญครับ สองเชิญนะครับ เท่าไหร่ครับ เด็กรอรองเท้านะครับชุดใหญ่ครับรอรองเท้าก่อนนะครับ เชิญครับสี่ เก่งแค่วันนี้จะชนะเมื่อวานนะครับเท่าไหร่ครับตอบจากสี่และกี่คน กี่คนครับ สองเชิญครับรองเท้าว่างสองได้
เดินทางมาจากที่ทางไกลก็ร่วมอนุโมทนานะทำบุญตามกำลังศรัทธา ทำบุญ หนึ่งร้อยบาทรับพระผงศิวลีรุ่นแรกหนึ่งองค์หรือว่าทำบุญเขียนแผ่นทองก็ได้ตามกำลังศรัทธา ทำบุญเขียนก้อนทองก็ได้ ก้อนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้ารอพระประธาน เพียงครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องเรียกว่าได้มีโอกาสทำบุญหล่อพระประธาน เราก็สามารถเรียกว่าทำบุญพร้อมทั้งครอบครัวก็ได้ หรือว่าทำบุญคนเดียวก็ได้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ของเราอย่างแน่นอน เป็นกุศลที่จะติดตามติดตัวเราไปอย่างแน่นอนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ อ่า อ่าหยิบก้อนทองเลยทองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็เขียนชื่อได้เลย อ่าเขียนชื่อได้เลยเขียนชื่อได้หมดอ่า อ่าก็ เรียกว่าเป็นมหากุศล หล่อพระประธาน เก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่แต่ถ้าเป็นแผ่นทองนี่เท่าไหร่ก็ได้แผ่นทอง นะ เอาอันเดียวกัน อนุโมทนาสาธุ ก็อนุโมทนากับสาธุที่เดินทางมาแต่ที่ทางไกล
ไม่เห็นมันแคะเชอะอะไรเลย
ก็ไม่กดมัน
ก็กดแล้วไงกดตรงกล้องแล้วไง
สามเหลี่ยมอ้อมค่ำ สามเหลี่ยม
อิงไทยตั้ง